เขียนเขียนชื่อหน่อยมาเขียนชื่อหน่อยนะ เขียนชื่อไปฝนเนี่ย
โอ้ยยังบ่ทันได้มืดอยู่
เห็นเหมือนกันแหละ
อืมมันบ่ทันเห็น
อืม
แล้วคนนั่งตรงนี้บ้าง
นี่นะครับนะครับบรรยากาศ นี่นะครับมืดแล้วนะครับพี่น้องครับ คนหลายนะครับคนหลาย
ฮะ
ในน้องไปฝน
หนูทำอะไร เดตะปัวป่ากับลอลิง เขียนบ่สุด เขียนแต่รูปหัวใจให้ ไปสลับ
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์ที่เขาเด้อพี่น้องครับนะครับมาวันนี้เราอยู่ วัดภูพร้าวพี่น้องครับนะครับ มาชมบรรยากาศ อ่า ยังวะ เอ่อ ชม พระอาทิตย์ตกดินนะครับ รับลมหนาวแต่ว่ามันตกกันแล้วเขามาบ่ทันเนาะเขามาค่ำ อืม คนหลายพี่น้องครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งด้านบนนะครับผม อันนี้ อ่าเป็นครั้งแรกของปีนี้นะเป็นเป็นครั้งแรกของปีนี้เด้อพี่น้องครับ ไปบอล
อุ้มก็ได้นี่ไว้สวัสดีค่ะสวยๆ
ใช่จ้าเราเราอยู่กันที่ไหนนี่
เด็กน้อยวัดอะไร
ไม่ดู
<laughs> วัดภูพร้าว
วัดภูพร้าว
นี่นะครับเดี๋ยว
ขนาดมาก
ขึ้นไปด้านบนนะครับ ไป ไป อย่างก่อนเข้าไปเนี่ย คนหลายอยู่ด้วยพี่น้องครับนี่คนหลาย จอดรถ โอ้นะครับ คนหลาย ไป พี่น้องครับ น่ะเรื่องแสงอะไรนะ นั่นแหละ นั่นน่ะ ตัวคนมาท่านเคยมาเนี่ยมันตัวไง <laughs> เดี๋ยวชักอยู่บ่ ไป ถ่ายรูปเปลี่ยนกันถ่ายรูปที่ละ
บ่นะ
นี่ คุณ คุณพระอาทิตย์ตกดินนะครับ
อยากไปเดิน
บรรยากาศอืม
ตรงนั้นหนูอยากไปเดิน
นี่มามามาตั้งปีมาตั้งปี เกือบหายเนี่ย
ไม่ดอก เขาบ่เอาดอก
เนี่ยบรรยากาศโอ้วันนี้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ เที่ยวหลายด้วยพี่น้องครับเนี่ย อันนี้ด่านบนศาลานะครับ แห่โยมกะมา ทำบุญไหว้พระนะครับ ถ่ายรูป เขียนเขียนชื่อหน่อยมาเขียนชื่อหน่อยนะ เขียนชื่อไปฝนเนี่ย
เหมือดอยู่
เห็นเหมือนกันแหละ
มันบ่ทันเห็น
อืม
คนนั่งตรงนี้มั้ง
นี่นะครับนะครับบรรยากาศ โอ้คน มาเที่ยวกันหลายอยู่นะพี่น้องครับ เยอะอยู่นะครับ นี่ นี่นะครับเดี๋ยวเขาสิยางออมไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวเขาจะโค้งมาตรงนี้ไป นี่นะครับมืดแล้วนะครับพี่น้องครับ นะ คนหลายนะครับคนหลาย ในน้องไปฝน
เด็กตะปัวป่ากับโลลิง เขียนมาสุด เขียนแต่รูปหัวใจให้ ไปเสร็จละ
อืม
โอ้ หนูไปนั่งตรงกลางแม่จะถ่าย
นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ <coughs> หมอกลงหน่อยได้พี่นะครับหมอกลงละ อ้วนอ้วน ไปฟอน ไป มาทางนี้มาทางนี้ไปดูทางโน้นบ้างไป คนพี่น้องครับคนหลายเลยพี่น้องครับไป เดี๋ยวออกไปทั้งหมดพี่น้องครับ นี่นะครับฟังทั้งเพ คนมาท่านมาท่านออกมานะครับคนถามเมืองแสงด้านหลังอยู่นะครับ นี่ฟังทั้งเพฟังทั้งหมดก็จะเป็นเมืองพัทยามีไฟนะครับ อำเภอสิรินธรอยู่ทั้งหมดนะครับผมนี่ แต่ว่าทั้งผลทั้งผลคืออย่างวะ ไปใช้พวก
พัทยาเนาะ
บ่จักนี่ประมาณนี้ นะครับผม บรรยากาศหนาวพี่น้องครับหนาวลมเย็นห่วยๆไปห้าสิเด็กกลับเราได้ปะ
ไปช่วงนี้นะลูกจะได้ไปช่วงนี้แล้ว
ไป โอเคนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับถือโอกาสเก็บภาพพี่น้องในเบื้องในแง่นะครับช่วง หลังเทศกาลปีใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe เขาด้วยพี่น้องครับพบกันคลิปหน้านะครับ